คู่ซี้ตีเฮ้ยนาย
ไอ้ว่าไงน้องสาว
เฮ้ยนายนี่
ไอ้ไปเที่ยวพี่เปล่า
อะไรเนี่ยนี่แต่งตัวอะไรของนายอ่ะ
เฮ้ยผมเป็นแบบเด็กมัธยมตอนเด็กผมเป็นเด็กเกเรอ่ะ
โหทำไมเด็กนักเรียนน้องหนูตีนกาเยอะอย่างนี้ลูก
โอ้โหอย่าตีนิ้วสับปิดแว่นแล้วปะโท
เฮ้ยวันนี้ทำไมเราสองคนสวัสดีค่ะทำไมต้องแต่งตัวแบบนี้
สวัสดีครับคุณผู้ชม ฮะ ก็เราจะต้องย้อนวัยเพราะว่าวันนี้เราจะไปตีเนียนกับคนที่เป็นแบบเด็กมัธยมไง
เด็กมัธยมแสบวัยใสอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่วัยใสวัยว้าวุ่น
แล้วเราต้องลงทุนขนาดนี้เลยเหรออายเขาไหมเนี่ย
ไม่ต้องอายครับเพราะว่าเราต้องไปเนียนกับเขาเราต้องปลอมตัวเป็นเด็กมัธยมจะได้ไปคุยเขารู้เรื่องไงไหมคุยเขาไม่รู้เรื่องเปล่า
เหรอ เอออันนี้นึง
ช่วงเด็กรุ่นนี้เขาแบบฮอร์โมนเยอะพรั่งพรูด้วย
เออวัยว้าวุ่นวัยว้าวุ่น
ไปกันเลยครับเชิญครับ
ไปกันดีกว่าเพื่อนเฮ้ยสนุกจังเลย
ไปให้ไปไว้ ไปหยามไปหยามไว้
ลงทุนแต่งตัวแบ๊วแนววัยวาวุ่นขนาดนี้แอปเป็นเด็กนักเรียนให้เนียนกับแขกรับเชิญของเราเลยนะคะเนี่ย
เด็กหยามเปล่าหยามเซ็นเตอร์เคยมาเปล่าเฮ้ย
แล้ว ท่าเดินทำไมเป็นอะไรเดินทำไมต้องเดินแบบ
ตอนเด็กๆต้องเป็นจิ๊กโก๋เดินเด้งๆไง
นี่เหรอพี่โกนี่เหรอ
เดินเด้งๆไงคุณอะไรเงี้ย
โอ้ไหนน้อง นี่เหรอ นี่คือน้องที่บอกว่าวัยใสกำลังฮอต
คุณพี่ ตอนนี้วัยรุ่นทุกคนนี้นะครับต้องชื่นชอบน้องเขาโดยเฉพาะผู้ชาย
เหรอ
เจ้าของสมญานามเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกวลี
อยากกินสไปรท์ต้องใส่ถุง
เดี๋ยวผมดูทรงผม สวัสดีจ้าน้องจ๋าขอเบอร์ได้ไหมจ๊ะ
อ๋อ อย่าไปให้บางทีเราก็ต้องเลือกนะ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ขอเบอร์แล้วขอไลน์
เดี๋ยวขอเบอร์ก็ขอไลน์ป่ะโอ้พี่แก่แล้ว ลุงแก่
ไม่ขอเพจน้องมาเลยล่ะ
เฮ้ยขอเพจให้ตอนเด็กเพจนะสมัยแต่งตัวอย่างนี้นี่เพจต้องเพจ
อุ้ยดีใจจังเลยวันนี้ได้มาตีเนียนกับวัยรุ่นสุดฮอตตอนนี้นะ
เนียนมากเนียน
ใช่
กำลัง
มาก
เนียนบ้าด้วย
เนียนมากเฮ้ยทำไมไม่ใส่ชุดนักเรียนน่ะ
ที่อุตส่าห์เตรียม
เฮ้ยทำไมไม่ใส่ชุดนักเรียน
เราผิดคอนเซปต์อยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ย
ใช
จ่ริงๆยังเรียนอยู่มัธยมอยู่ป่ะ
ขึ้นปีหนึ่งแล้วค่ะ
อยู่มหาลัยแล้ว
ปะโถไม่ทันชุดนี้ก็แห้ว
ไม่เป็นไรถือว่าตอนนี้เราก็นี่ไงกลมกลืนกับบรรยากาศ
ย้อนยุคเห็นมาน้องๆนักเรียนเต็มไปหมดเลยรู้สึกยังไงฮะอยู่ดีก็
ไทยข้ามคืนเลย
ดังมากๆทุกคนอยากกินสไปซ์ใส่ถุงมากตอนนี้
ตกใจมากกว่าทำตัว
ฮะ
ค่ะ
ไม่ถูกเหมือนกันว่าคนจะแบบสนใจเรามากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
ตอนแรกแบบว่าคิดไหมว่าโหบทที่ได้รับเนี่ยมันค่อนข้างแรงแล้วมันจะโดนแอนตี้หรือมันจะโดนชอบหรือมันจะ
จริงๆคือตอนได้รับบทมาก็ยังไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าเฮ้ยบทนี้มันแบบ
อืม
น่าเล่นท้าทายดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพอเล่นปุ๊บ
อ่า
EP 0ออกมาแบบโอ้ทุกคนก็บอกว่าแรงแรงแรงอะไรเงี้ยคือยังไม่เห็นตัวละครที่มันแบบเป็นบทสรุปของมันหรือว่าจุดไคลแม็กซ์ของตัวละครตัวนี้
อ่า
อืม
เราก็เลยแบบกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยความที่เหมือนเราอะเชื่อมือของพี่ยงเพราะว่าพี่
ค่ะ
ครับ
ยงเขาแบบพยายาม
สุดยอด
เหมือนตบให้มันดูกระชับแล้วก็เขาก็
มีเหตุมีผลของมัน
ค่ะ
ใช่ใช่เขาก็บอกว่าเนี่ยพี่จะทำให้ตัวละครตัวเนี้ยคนรักให้ได้เราก็เลย
นี
อ
เชื่อตรง่นี้
แล้วเขาก็ทำได้จริงๆ
ื มทำได้จริงพี่รักครับพี่รักพี่รักมากครับ
จริงเหรอคะ
ต้องเป็นมือไม้ไม่ต้องมานะมือไม้ไม่ต้องมา
พี่รัก พี่รัก อ๋อเหรอโอเคพี่ว่าเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันแบบสบายๆ
อืม
สบายๆดีกว่า
ดีกว่านะจ๊ะไป
ได้ได้ค่ะ
ค่ะ
ไปไปไป
ไป อ๋อ
แฟนคลับแฟนคลับแฟนคลับ
นี่แฟนคลับน้องสไปร์นี่พี่สไปร์
เป็นสาวฮอตขวัญใจวัยว้าวุ่นจริงๆนะคะ หนูก้าวจะไปไหนมาไหนก็มีแฟนคลับแห่ตามให้กำลังใจกันเพียบเลย
เอาล่ะมาเริ่มคุยเจาะลึกกันดีกว่าแต่ก่อนอื่นนี่ขอดูแฟนคลับนี่เต็มไปหมดนะฮะ
สาวฮอตดูสิว่ามีแฟนๆมาให้กำลังใจเพียบเลย
คำถามแรกครับมีแฟนหรือยังฮะ
เฮ้ย
ฮะ
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่ใช่เหรอ
มีแฟนหรือยัง
นี่ไงแฟนคลับได้ไปหมดเลย
อ๋ออยู่เป็น
เอาแฟนแบบ boyfriend อะ
เอ
boyfriend เหรอคะตอนนี้ก็คือ
boyfriend
จริงๆอ่ะมันก็มีคนถามมาเยอะมากเลยอ่ะใน IG ในอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
เออ ใช่เห็นในอินสตาแกรมนี่มีถ่ายกับหนุ่มๆแบบหนิดหนมนิดหนมอ่ะ
เออ แหมเปิดมาก็แบบว่าเรื่อง
ภาพหลุดเหรอ
เอ
นี้เลยนะสองคนเนี้ย
อ <laughs> ไม่เนียนเลย
แต่สนิทกันก่อนไงจะได้สนิทกันรู้เรื่องส่วนตัวกันก่อนนิดนึง
เออได้สนิทกัน
อ่ะก็คือจริงๆแล้วอ่ะก็คือเหมือนเคยคบกันแหละแต่ว่าเหมือนช่วงเนี้ยคือมันก็แบบห่างกันแล้วด้วยระยะเวลาที่เหมือนเราอ่ะเคยคุยกันแบบเหมือนเนี่ยมัน2
อ่า
ปีแล้วไงที่เหมือนรู้จักกันมา2 ปีแล้วอ่ะแล้วก็
เริ่มเบื่อ
ไม่ใช่
อื
คือ
ม
คือช่วงนั้นอะตอนที่แรกๆอ่ะคือมันแบบมันก็สนิทแบบเป็นเหมือนยังไง puppy love อ่ะแล้วตัวเรา
Puppy love โอเค
ตัวเราหรือเขาอย่างเงี้ย
พี่เคยเป็นนานมากแล้วพี่จำแทบไม่ได้แล้ว
เหมือนตัวเรากับเขาก็เลยเรียกเลยใช้คำว่าแฟนอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนพอเราระยะเวลาที่เราคุยกัน2
อ๋อ
ปีมาเนี่ย
ครับ
มันรู้สึกว่าเหมือนเราโตขึ้นทั้งสองคนอ่ะแล้วมันก็
อืม
ห่างกันไปเ
เวลา
ไม่ใช่แฟน
อง
มันไม่ได้ตรงกันอ่ะเรียกว่าเป็นแบบเหมือนเพื่อนผู้ชายที่สนิทที่สุดคนนึงเพราะว่า
อืม คุยกันทุกเรื่อง
คุยกันทุกเรื่องค่ะเพราะว่าเหมือนแบบเราคุยกับเขาแล้วเวลาเรามีปัญหาเราก็จะปรึกษาเขาว่าเขาก็โตกว่าไงเป็นพี่เป็น
เออ อ่า อ่า
แล้วเขาหึงไหมกับบท
อะไรอย่างเงี้ย
เออกำลังจะถามเลยว่าพอมาเล่นละครมาเล่นซีรีส์เรื่องนี้แล้วปรากฏว่าเขาเห็นแล้วเขาไม่ชอบเลยห่างกันหรือเปล่าไม่ใช่
สไปร์ที่เล่นเนี่ย ดังแล้วด้วยตอนนี้
จริงๆเขาก็เหมือนแบบ เหมือนกังวลมากกว่าว่าคนจะติดภาพเราอะไรอย่างนี้
ค่ะ
เออ
หรือเปล่าแต่ว่าส่วนตัวเขาเราไม่มีอะไรนะเพราะว่าเขาก็
อืม
เขาเข้าใจ
เข้าใจว่ามันเป็นทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมกลับมาถึงเรื่องฮอร์โมนดีกว่า
ค่ะบทบาทที่ได้รับ
คือ เออค่อนข้างแรงนะ
แรงนะ
หนุ่มๆนี่อยากรู้มากๆโดยเฉพาะพี่ว่าแบบจริงๆแล้วเป็นคนแรงอย่างนั้นป่ะ
โอ๊ยเหมือนเขา
คนหมั่นไส้
คนเกลียดผู้หญิงเกลียดผู้หญิงไม่ชอบ
นี่หนุ่มๆวิ่งเข้ามาหาเยอะไหมคนจีบผู้ชายเข้ามาทำความรู้จักเราเยอะขึ้นไหม
มี
อย่างไผ่ในเรื่องเนี่ยไผ่ในเรื่องเนี่ยเป๊กมา
จะเข้ามาจีบ
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสิงห์ รถยนต์นิสสันพาวซ่า
คู่ซี้ตีเนียน คู่ซี้ตีเนียน
คือ
บทบาทที่ได้รับ
เออค่อนข้างแรงนะแรงไหมตอนที่เราเล่น
แรงไหม
ตอนที่อ่าน
ที่เรา ได้รับบทมาตอนแรก
ตอนแรกคือเหมือนเขาก็ cast ตัวละครตัวเนี้ยนานมากแล้วจน
ครับ
ค่ะ
เหมือนแบบมันจะเปิดกล้องแล้วว่าอีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะแล้วมันก็เหลือเวิร์กช็อปอีก2ครั้ง
อืม
ครับ
คือพวกพี่ๆเขาอ่ะได้บทกันแบบว่าคือนานแล้วแล้วก็เหมือนมีการเวิร์กช็อปมาเป็น10กว่ารอบแล้วจนแบบ
อ่า คือเรามาทีหลัง
มาทีหลังมาก
อ๋
อืม
ใช่แล้วคือตัวละครตัวเนี้ยเขา
อ
cast มานานมากซึ่งเขายังไม่ได้ตัวละครตัวนี้ที่มันใช่ไงคะ
อ่า
ใครอ่ะ
ซึ่ง พอยังไม่ได้เนี่ยเขาวันนั้นหนูว่าเขาก็แบบเหมือนโทรมาตามหลายครั้งแล้วแหละเหมือนเราก็ไปนู่นไปนี่แบบไป
ครับ
อืม
เที่ยวญี่ปุ่นไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยจนแบบพอกลับมาญี่ปุ่นเขาก็โทรตามอีกทีว่าเขามา
อืม อืม
เออแปลว่าเขาต้องเห็นอะไรในตัว
cast หน่อย ไม่
น้องก้าวเนาะ
หรอกไม่คือเขาตามมาทุกคนแล้วไง
อ่า คือเขายังหาไม่ได้ไง
<laughs> ตามทุกคนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
นี่ก็เลยมองมาก็เป็นคนท้ายๆแล้ว
เออ หมดละ
ใช่มาคนในท้ายก็เลยลองเข้าไป cast บทก็อ่านบทไปกับเพื่อนไงวันนั้นแบบให้เพื่อนช่วย
อืม
ตกใจเพื่อนอ่านก่อนตกใจก้าวแรงมากแรงมาก
อืม เออ
<laughs> จะเล่นได้เหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
แล้ว แวบแรกคืออยากเล่นหรือไม่อยากเล่น
แวบแรกเหรอคะรู้สึกว่าอยากเล่นเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เหมือนท้าทายฝีมือเราอะเพราะเราไม่เคยเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบก็ไม่รู้ว่าเล่นไปแล้วมันจะดีหรือไม่ดีหรือว่าคนจะชอบไหมหรืออะไรมันเป็นตัวละครที่เล่นยากมากมันเป็น
เออ
อื
เส้นบางๆสำหรับว่าคนจะเกลียดไหมคนจะ
ม สำหรับ
อ่า
ชอบไหมอะไรอย่าง
อ่า
ใช
เงี้ยค่ะ
่
คือที่บอกว่าไม่เคยเล่นมาก่อนแสดงว่าน้องก้าวก็เคยเล่นละครมาก่อนแต่หลายๆคนอาจจะไม่ได้คุ้นหน้าคุ้น
ใช่
ไม่คุ้นหน้า
ตาไม่ได้แบบเฮ้ย
เป็นที่นิยม
วันนี้ทุกคนพูดถึงสไปซ์ทุกคนรู้จักทั้งประเทศแน่นอน
ขนาดวันนี้ค่ะ
โอ้โห
เอาจริงๆถ้าเป็นคนที่แบบวัยรุ่นนะพี่เชื่อมั่น
จริงเหรอ
อืม
ว่าทุกคนได้ดูแม้กระทั่งวัยรุ่นตอนปลายอย่างพี่ยังได้ดู
ต้องรู้จัก
โอ้โห
คิดดูดิอ่ะ
เราก็เรามันดังจริงๆแล้วละครสนุกจริงๆ
เออ
อืม
คือก่อนหน้านี้เล่นละครอะไรมาบ้างครับ
เล่นหลวงตามหาชนก็เล่น Club Friday The Series ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อเคยเล่น MV อ๋อพี่มุนเริ่มนึกออกละ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
โอเค
อ่าโอ้โห
อ่าอ่าโอเค
ความจำจะดีขึ้นมาแค่ตอนนี้
นั่นแหละ แค่นั้นแหละมี MV อะไรไม่รู้ที่ป่วยๆอัน
แหม
อ๋ออ๋อมี
นึงอ่ะใช่ค่ะ
ยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องทำของพี่ป๊อป
อะไรเห็นไหม
เออเอ
นี่
ติดตาม
อ
ถามถึงบทที่ได้รับบอกว่าตัวจริงกับบทในละครเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันไหมถึงได้แสดง
ติดตาม
หนุ่มๆนี่อยากรู้มากๆเออหนุ่มๆนี่อยากรู้มากๆโดยเฉพาะพี่ว่าแบบจริงๆแล้วเป็นคนแรงอย่างนั้นป่ะ
ออกมาได้แบบ เนียนมาก
โอ้ย
ฮะ
แรงไหม นี่ไม่เลยนะหนูว่ามันไม่มันขัดกับหนูมากเพราะว่าบทนี้แบบตรงข้ามกับหนูแล้วมันก็ยากมากแต่จริงๆคือมันมีความ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกันนิดนึงคือหนูเป็นคนตรงไงแล้วเขาก็เป็นเหมือนตัวละครตัวเนี้ยคือเขาก็ตรงแล้วก็จริงๆแล้วถ้ามองดีๆคือสไปซ์กับเตยจะต่างกันเพราะว่าสไปซ์อ่ะจริงๆถ้าดูอ่ะจะเห็นว่าสไปซ์มีเพื่อน
อืม เต้ยคือน้องปันปัน
ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ
สไปซ์แบบมีเพื่อนเยอะมากมีเพื่อนคบแบบเป็นกลุ่มเลยทุกคนก็จะเข้าใจสไปซ์เหมือนไม่มีใครเกลียดสไปซ์ทั้งที่แบบเขาทำตัวอย่างเงี้ยแต่
อ่า อ่า อ่า
อืม
เต้ยอ่ะกลับเป็นว่าเหมือนเขา
คนหมั่นไส้
คนเกลียดผู้หญิงเกลียดผู้หญิงไม่ชอบไปอย่างนั้น
อืมเพราะว่าอะไรอ่ะหมายถึงว่าแบบ
แอป
สวยแล้วหยิ่งอย่างเงี้ยเหรอ
แอป
อ่ะ
แอป
อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะเห็นว่าแบบเต้ยไปอยู่กับผู้ชายเป็นสิ่งผู้ชายทำให้ผู้ชายชอบเยอะหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าสไป
โอ้โหแต่เราไม่อยู่กับ
แต่เรา
เป็นคน
ผู้ชายเรานี่ไม่เรานี่แบบผู้ชายแบบยิ่งกว่าชอบอีกนะ
ผู้ชายนะ พี่ลีเห็นฉากที่เขาโปรโมทที่ลุกขึ้นมาจากที่แบบเหมือนนอนค่อมกันอยู่แล้วลุกออกมาจากผู้ชาย
ก็ใช่อันนั้นมันค่อนข้างแรง
อ๋อ